สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องนี้ด้วยแล้วกันนะยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะครับใครที่เข้ามาแล้วเนี่ยฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยแล้วกันเพราะว่ามีคลิปอัปเดตวันนึงนี่คลิปบ้างสองคลิปบ้างแล้วแต่ครั้งนะผู้ชมเนาะแล้วแต่อารมณ์ด้วยนะก็สำหรับวันนี้เรามาลุยกันที่ super slot แปดแปดแปดนี่นะสำหรับใครที่อยากมาจ้วจ้าที่นี่คลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยแล้วกันนะครับโอ้โหบอกเลยว่าที่ใหม่ครั้งแรกมักจะดีเสมอนะอย่างที่บอกครับโอ้โหดูดิแล้วผมขออนุญาตดูของนี้ที่นี่กันนะโอ้ ครับโอ้ยโอ้ยน่ารักมากเลยดูดิ เฮ้ยผมชอบแล้วมันดูน่ารักมากเลยโอเคเดี๋ยวผมขอดูก่อนโอ้โห อืมจัดเต็มด้วยมา มาดูกันว่าวันนี้จะเป็นเกมอะไรเดี๋ยวตามไปดูข้างในพร้อมกันเลยเด้อโอเคครับแม่เราเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยครับโอ้โห super slot แล้วทำน่ารักมากๆด้วยครับผู้ชมดูดิ ดูมันมีให้เลือกค่ายดูดิ ค่ายพามาติกเพย์ค่าย พี จี โอ้โห แล้วมีค่าย Y เอ้ย วาย จี จี ด้วยนะ เน็ตเอ็น ก็มีไลท์สองสอง Spidey Gaming โอ้โหของของโคตรดีอ่ะ โอ้โหดูดิ มีแทบจะทุกค่าย ซี คิว ไนน์ Habanero Micro Gaming โอ้โห โอ้โหคุ้มอ่ะ โอเควันนี้ผมขอเล่นเป็นของค่าย Pragmatic Play แล้วกันนะมีประกาศบอกด้วยนะ โอเค Pragmatic Play เดี๋ยวผมขอเลือกโอ้โหแล้วเกมมีเยอะมาก เอาเป็นเกม ผมขอดูเกมเยอะๆก่อนนะโอ้โหแล้วแบบ เขาทำได้ดีเลยนะผมยอมรับเลยอะดูดิ ทำแบบทำน่ารักอะมันดูน่าเล่นน่ะ อืมครั้งแรกผมขอ เล่นเป็นเกมนี้แล้วกัน Honey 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 นะ ขออนุญาตเลย โอเคมาเกม Honey Honey วันนี้เรามีมาที่ สองพัน นะเดี๋ยวขออนุญาตลดเสียงก่อนนี่รายการจ่ายมากสุดก็จะเป็นคำว่า Honey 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 และน้อยสุดจะเป็นเลขสิบนั่นเองครับแล้วก็จะมี Y แล้วก็นี่เป็นรังผึ้งโบนัสมาแถวหนึ่งแถวสามแถวห้าเนาะ โอเคนี่คือเป็นฟีเจอร์ช่วยต่างๆที่รังผึ้งขยับปุ๊บมันจะมีโอกาสได้ Honey Y Sticky Stack Win Spin Fire of a Kind แล้วก็ Free Spin นั่นเองเนาะ อันนี้คือการเข้า Free Spin นี้เราก็ต้องลุ้นว่าเราจะเลือกของคนไหนดีกว่ามา เรามี สองพัน เราใส่ตาละ สามสิบแล้วกันมา ไปอุ้ยเขย่าเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กดเอ้าเฮ้ยกดครั้งเดียวเขย่าเลย อะไรวะเนี่ย เอาแล้วกดครั้งเดียวเขย่าด้วย เอา เอาขวาแล้วกันมา โอ้ไปโอ้โห sticky โอ้โหคงการจะกดตรงกลางแล้วเมื่อกี้ sticky stack คือมันการแปะไว้หรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย อ๋อเป็นตัว A โอ้โหแปะตัว A คุ้มมะเนี่ยโอ้โหตัว A มาเยอะอ้าวจัดไป จนกว่ามันจะไม่ได้ตัว A อ่ะ อือหือเราคุ้มซะด้วย เออโอ้โหตัวโอ้โหขอแถวหนึ่งมาอีกเพื่อน โอ้โหหมดโอ้โหถ้าแถวหนึ่งมาอีกนี่ผมบอกเลยว่าโคตรแจ่ม มันมาน้อยโพดว่ะ โอเคอ่ะลุยกันต่อโอเคโอ้โหคือเรามา สองพัน เรากดครั้งเดียวเราได้แล้วเนี่ยเอาจริงผมเลิกได้เลยนะเนี่ยไม่ต้องเล่นต่อเลย เสียดายเลยว่ะ โอ้ยเฟี้ยวเฟี้ยวเลย โอ้โหเอาจริงเลิกได้เลยนะเนี่ย อือหือ ผมว่าเราต้องขยับหน่อยแล้วเมื่อกี้กดครั้งเดียวมันมาขนาดนี้แล้วคือถ้าผู้ชมกดครั้งเดียวแล้วมาอย่างนี้เลิกไปเลยนะผมคิดว่ามันจบเร็วไปเดี๋ยวคุณผู้ชมไม่ได้ดูอ่ะผมว่า อีกสักหน่อยแล้วกันนะเรียบร้อย ได้แล้วไม่เลิกครับเรียบร้อยเชื่อผมดิ <laughs> แต่เรายังเชื่อว่าเรามันจะมีโอกาสอยู่นะ เราเชื่อว่ามันยังมีโอกาสจะได้บ้างนะ นิดหน่อย โอ้โหเอาแล้วเหลือปีปีสองพันสองอะ ไม่ใช่ปีสองพันสองนี่เหลือสองพันสองนะ <laughs> ร้อนอีกแล้วร้อนอีกแล้ว ขอให้ได้ขอให้โดน โอ้โหแล้วเหลืออยู่สองพันแล้วอะ ผมขออนุญาตขยับเลยนะ มันเหมือนกำลังจะมาอ่ะหกสิบไปเหมือนกำลังมันจะมาว่ะ เอาละสองพันมาตอนนี้เหมือนมาเริ่มใหม่อ่ะโอ้โหตอนนี้ใส่ไปห้านาทีแล้ว เอาจริงเราควรจะพอได้แล้วนะ โอ้โหแล้วเหลืออยู่ หนึ่งพันหกร้อย แล้วอ่ะโอ้โหมาแค่ครั้งแรกครั้งเดียวจริงๆอ่ะเนี่ย โอ้ยไม่ไหวนะ โอ้โหต้องจัดหน่อยวะเนี่ย โอ้โหต้องมาหน่อยนะต้องมาหน่อยนะ อืมน่าหนึ่งพันหกร้อยมาแบบเงียบๆเลยว่ะ เอาแล้ว หนึ่งพันเท่าไหร่หนึ่งพันห้าร้อยแล้วโหไปไวอีกแล้วอ่ะ ต้องจัดโอ้โหหนึ่งพันสี่ร้อยแล้ว ตึ๊ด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  เฮ้ย เหลือหนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสี่ร้อยแล้วตอนนี้มันกดครั้งเดียวมันมาแล้วครั้งต่อไปไม่มาเลยอ่ะ เฮ้ยเป็นไปได้ไงวะ เป็นไปได้ไง เอาแล้วพันสองเรื่อยๆเลยอะเราไม่เข้าด้วยนะ ปืบโบนัสไหมเพื่อนโบนัสไหมโอ้ยโบนัสลงนี่คือจบไปแล้วนะครับ โอ้เสียดายโบนัสมันไม่เข้าไง โอเคไปต่อครับ โอ้โหแล้วเงียบกริบ เงียบกริบ โอ้โห เอาแล้วเหลือเจ็ดร้อยห้าสิบอ่ะ โหมายากจัดเลย อ่ะลุยต่อลุยต่อ แล้วสิบไม่ถึงสิบครั้งแล้วมั้งเนี่ย ไป ลุยต่อลุยต่อ ไปต่อไปต่อ โอ้โหแล้วเป็นฮันนี่ฮันนี่ฮันนี่เลยอ่ะ อ่ะลุยกันลุยกัน อือหือ เราเงียบกิบซะด้วยนะครับเงียบกิบซะด้วย โอ้โหแล้วหนึ่งเจ็ดเก้าครับตอนนี้เอาแล้วไงเอาแล้วไง แล้วเหลือหนึ่งเจ็ดเก้าเป็นไปได้ไง อือหือ โอ้โหหมดแล้ว ครั้งสุดท้ายว่ะ โอเคครับแม่ โอ้ผมบอกแล้วได้นะต้องเลิกเลยนะคุณผู้ชมนะก็เอาไว้เป็นประมาณนี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า